สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BabyBam Channel กูเปิดคลิปอะไรของกูวะเนี่ย
เออพูดไปเถอะนะ
โอเค
อะไร
ก็ตอนนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่จตุจักร
อีกแล้วเหรอ
ใช่
มาแม่งทุกวันเลยมั้ง
แม่งเหมือนเป็นบ้านหลังที่สองเลยนะจตุจักรเนี่ย
มาง่ายมาฟรีด้วย
ใช่มาง่ายป่ะพี่ ก็คือวันนี้อยากจะมาเพ้นท์ Tattoo คือแบบว่าอยาก paint มานานแล้วแต่ก็ไม่ได้ paint สักที วันนี้มาจตุจักรก็เลยจะมา paint แล้วก็มีคนหนึ่งมากับเราด้วย
โดนบังคับมา
<laughs> โดนบังคับมา
แหม
แหม
ลากกูมาตลอด
แบบ แล้วจะให้กูมาคนเดียวมันก็ไม่ใช่ปะเออ ก็เนี่ยแหละค่ะกำลังเดินหาร้านเพ้นท์ Tattoo อยู่ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านเลยแล้วกัน ไป
ฮะ
ดูดิ ใช่ร้านนี้ปะวะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ไปดูครับผมน่าจะใช่ แหละนะครับพี่น้อง ใช่ไหมใช่แหละ
ใช่เริ่มต้นแปดสิบเหมือนกัน
จะจะเอาไหม
แต่เราเห็นว่ามีฝั่งนู้นอีกอะ
ไปดูก่อน
เราลองไปดูก่อน เพราะว่าถ้าไปดูฝั่งนู้นเลยใช่ปะ
เออ
ก็เพ้นเสร็จแล้วหาของกินเลย
ใช่แล้วระวังชน
ว้าวว้าวว้าว
ระวังชน
มึงอะไรจะทำให้กูชน
<laughs> กระเป๋าแคนปะ แคนน้องไหมเนี่ย
น้องอยู่ไหนล่ะ
ไม่รู้ เดินไปดูเขาแจกฟรี <laughs> ไม่เอาอ่ะ ครับ
สแกน สแกนนะ
คืออะไรอ่ะ
อยากได้ของฟรี โอเคค่ะ ทุกคน เมื่อกี้เราโดน เอ่อ อะไรนะ โหลดแอป พอดีว่าเขามาแจกของฟรีที่จตุจักร ก็เลยได้สายของแมสมาสองอัน อืม
เนี่ย
ได้บ่อยมาก เวลามาจตุจักรคือได้จะได้แบบของแถมแบบเยอะมากอะไรอย่างงี้
เป็นพวกแบบน้ำพวกอะไรนะ
มีน้ำเนาะ มีของแบบแมสเมิร์ดอะไรฟรี เออ แล้วตอนนี้ พอ สมัครแอปเสร็จก็ ไม่รู้แล้วว่าร้านอยู่ที่ไหนแล้ว
ลืมไปหมดแล้ว
ลืมไปหมดแล้วตอนนี้ เดี๋ยวขอไปหาร้านก่อนนะคะ
มาครับ เป็นไงบ้าง
โอเค เสร็จแล้ว นี่ มองเห็นไหม <laughs> ต้องเอียงอย่างนี้เหรอ
<laughs> อะไรของมึงเนี่ย
แล้วสักคำว่า Begin นี่ สวยนะ เหมือนรอยสักจริงๆเลยอะ ชอบมาก ก็คือที่สัก Begin เพราะว่าเป็นชื่อเพลงของ บี ที
เพ้น
เออเป็นเป็นที่ paint <laughs> ก็โอเคโอเคโอเค
เพ้น เพ้น
paint ก็คือที่ paint คำว่า Begin อะเพราะว่ามันเป็นชื่อเพลงของ
อ่ะ
บี ที เอส ไง เออ อุ้ย ใครเขาตีอะไรวะ นี่ เราจะบอกว่าเจ้าของร้านน่ารักมาก สวยด้วยเนาะ
เออ
แล้วก็แบบชอบเขาแต่งตัวด้วยโคตรเฟี้ยวเลย นี่ค่ะ B boy เอ้ย ไม่ใช่ B body bring ไม่รู้ว่าอ่านถูกป่ะนะ แต่คิดว่าน่าจะใช่ ก็คือพอถ่ายเสร็จใช่ป่ะเขาก็จะให้ไอ้นี่มา เหมือนเป็นเป็นเอ้ย
ถ่ายอะไร เพ้น
เหมือน
เพ้น
<laughs> พอ paint กูเป็นอะไรวะแค่พูดคำว่า paint มันลำบากตรงไหนวะเนี่ย ก็คือพอ paint เสร็จเขาก็จะให้แบบว่าคู่มือแบบว่าการดูแลรักษาอะไรอย่างนี้
ใช่เหรอวะ ไม่ใช่หรอก มึงอ่านดิ
ใช่
ใช่ที่ไหน
นี่ไง body paint โดยแอร์บัตรจะติดทนประมาณหนึ่งสัปดาห์ ขึ้นอยู่กับสภาพผิวและการดูแลรักษา นี่ไง ก็บอกแบบว่าหลีกเลี่ยงการถูการแบบอาบน้ำถูสบู่อะไรที่มันแบบว่าขัดแรงๆอะไรอย่างนี้
งั้นงดอาบน้ำหนึ่งสัปดาห์ครับ
บ้าปะเนี่ย แต่การ paint อะก็คือมันจะอยู่ได้ประมาณแค่เจ็ดวันเท่านั้น อืม ก็แบบชอบเท่ดี แต่ดูก่อนว่าถ้าใจถึงเมื่อไหร่ก็ค่อยสักแล้วกัน <laughs> ก็ paint ไปเรื่อยๆก่อน
โดนแม่ด่าไหมเนี่ย
ฮะ
โดนแม่ด่าสักอะ
โอ้ยไม่ด่าหรอกแม่เราก็สักเหมือนกันแหละ
เอ
<laughs> อุ้ยร้านนู้น อุ้ยอุ้ยนมขาวเขาเป็นน้ำส้มนมขาว
ซาลาเปา ซาลาเปา
นมขาว
ไม่ใช่เหรอ ซาลาเปา ใช่ไหมทุกคน
บาทอันนี้สิบบาทใช่ปะ
อ๋อ ไม่รู้อ่ะ
แต่แต่ได้เยอะ เอาให้แม่ตัวบ้าง
เอาอะไรไปให้เนี่ย
นี่เอาไหมเนี่ย
เอานี่ไปให้อ่ะ
ฮะนมเนี่ยเออเอาไปละ
ไม่เอา
ไปซื้อเองก็ได้
ไม่เอา
เอ้ยอันนี้มันมีดู
อาจ้ะได้นมมาแล้วเฮ้ยไม่ใช่สบู่
ใช่ สบู่ก็คือคราวที่แล้วอ่ะก็มาซื้อร้านนี้เหมือนกัน แต่แต่คราวที่แล้วอ่ะเราซื้อสบู่ที่ว่า มันเป็นแบบใส่นมผู้หญิงอ่ะแล้วใส่ชุดชั้นใน คราวที่แล้วเราซื้อประมาณกี่อันวะสามอันเออ แต่คราวก่อนซื้อแบบเป็นนมนมสีส้มไงคราวนี้มันมีนมขาวมาแล้วก็เลยซื้อนมขาว แล้วก็ซื้ออันนี้มันน่ารักดี นี่สบู่ต้นหอม แต่แต่ อยากรู้ใช่ไหมว่าคราวที่แล้วซื้ออะไรเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดู
เปล่า
นั่นแหละ
ซื้อไปฝากแม่แม่แม่ว่าไงมั่ง
แม่แม่บอกว่า มึงซื้ออหย่างมาให้กูนี่ มันใส่ได้อีหลีไหม <laughs> มันใช้ได้นะเราเรากลับไปใช้แล้วมันมันหอมดีเออ